สบายดีสวัสดีค่ะ บัวนะคะ อ่า อี พี นี้ อี พี ที่เก้านะคะ เดรสโครเชต์ลายแจกันคอจีนนะคะ เดรสโครเชต์ ลายแจกันคอจีน อี พี ที่แล้วเรา เราทำแถวช่วงลายที่สี่เนาะ ช่วงลายที่สี่แถวที่เจ็ด ยังยังไม่จบรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ มาต่อช่วงลายที่สี่แถวที่เจ็ดเป็นพอหนึ่งคอลงในช่องแล้วก็โซ่สองพอหนึ่งคอลงในช่องแล้วก็โซ่สองนะคะ หลังจากที่เชื่อมต่อมาแล้วนะคะ ทั้งสองข้างเชื่อมต่อรักแร้หรือใต้วงแขนมาได้ทั้งสองข้างแล้วนะคะ บัวก็ไปลองสวมดูว่าได้ไหมโอเคไหม ก็พอดีนะคะ พอดีเลย สรุปได้ยี่สิบสี่ดอกรอบตัวนะคะ ไม่ได้ตามที่คำนวณไว้ที่แรก เป็นมันเป็นยังไงเนาะถึงไม่ได้ เป็นเพราะถักแน่นไปหรือตัวตัวเองโตขึ้นนะ <laughs> เนาะ อ่าก็ก็เชื่อมมาเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างนี้ ทางนี้ก็อย่างนี้ ฝั่งนี้ก็อย่างนี้ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ตรงที่ดอกดอกที่เชื่อม อย่างนี้นะคะ แล้วฝั่งนี้ก็อย่างนี้ เหมือนกันเลยค่ะ มามาหลัก อย่างนี้ ช่องนี้ช่องแรก ช่องตรงนี้ ดอกนี้ก็ส่วนดอกนี้ ดอกนี้ก็ก็มาขึ้นขึ้นช่องแรกเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ ถักไปต่อให้ชนรอบเลยที่เรา เราอันนี้ไว้ ขึ้นหลักแรกเลย แล้วก็ลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะ ลืมแนะนำ ก็แล้วแต่ใครจะสะดวกทำหรือไม่สะดวกทำแต่บัวไม่ไม่ ถ้าทำได้มันก็สวยนะถ้าทำไม่ได้มันก็ จะเห็นรอยต่อ เนี่ย มันจะเห็นเป็นทางเลยรอยต่ออย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้เห็นรอยต่อตรงนี้ตรงที่เราเริ่มต้นเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นเป็นแถวยาวไปเลยอย่างเงี้ย ขึ้นไปลงไปเลย ถ้าไม่อยากให้มันมีอยู่ตรงกลางเพื่อนๆก็ตัดไหมนะคะเชื่อมต่อเสร็จ ตรงนี้ หรือ หรือหรือตั้งแต่เริ่มต้นนี้ก็ได้ ตั้งแต่เริ่มต้นเชื่อมเชื่อมใหม่ ตัวใส่กับตัวเนี่ย ก็ได้ ตัด เชื่อมต่อเสร็จ จบรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดไหมนะคะ ตัดไหมแล้วก็มาเริ่มต้นอยู่ฝั่งนี้แล้วอยู่ฝั่งฝั่งฝั่งไหนก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้หรือฝั่งนี้ก็ได้ให้มันเป็นที่ลับๆหน่อยมันจะไม่ได้ไม่เห็นตรงที่เรา เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นทางมา แต่ถ้าไม่สังเกตดูมันก็ไม่ไม่เห็นหรอกแต่ถ้าสังเกตดูมันก็จะเห็นเป็นทาง จุดเริ่มต้น แต่บัวว่าช่างมันเถอะใช้เอง ถ้าคนไม่รู้จริงก็ดูไม่ออกแต่แต่ถ้าคนรู้จริงเกี่ยวกับงานนี้ก็จะดูออกว่าเออ จุดเริ่มต้นเชื่อมต่อเขามาจุดตรงนี้มันเริ่มตรงนี้ ไปต่อนะคะ ไปต่อให้เสร็จ แล้วเราก็จะได้ถัก ไม่ยากแล้วทีนี้ก็ ถักยาวไปเลยจนถึง ช่วงเอว ช่วงอกนี่ก็จะเอาแบบกว้างๆหน่อยแล้ว ลดลงไปอีก ช่วงลายหนึ่งเราก็จะหุบหุบเข้าเผื่อให้มัน อ่าเขาเรียกอะไรอะเข้าตัว เรียกอะไรนะลืมแล้ว ให้มันเป็นรูปเป็นร่างอ่ะเขาพูดอะไรกันลืม ใครรู้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะคะลืมละ หนึ่งสองสามพอมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วเราก็นับขึ้นมานะคะหนึ่งสองสามแล้วก็มาแทงลง โซ่ที่สามแล้วก็ดึงออกมาเลย ขึ้นโซ่สามต่อนะคะเราจะทำ แถวทึบอีกเหมือนเดิมนะคะ ซ้ำกันเลย ทีนี้เราก็ถักไปได้ปกติเลยเลยละค่ะ ไม่ไม่มีตรงที่จะคำนวณ เอ่อยากเท่าไหร่แต่ถ้าจะคำนวณเอา ช่วงเอวหรือช่วงอก ให้มันรัดรูปเออใช่ใช่ค่ะ แต่ถ้าใครจะเอาแบบรัดรูปก็ช่วงอกก็ให้มัน ก็ลดลดแถวจากช่วงอกลงไปนะคะลดดอกลงไป สัก สองดอกสามดอกก็ได้สมมติว่า รอบ รอบตัวหรือรอบอกนี่ยี่สิบสี่ดอก เพื่อนๆก็ ลด ช่วงช่วงต่อลงไปช่วงแถวลงไป อะไรพูดไม่ถูกแล้ว ช่วงลายต่อไปเพื่อนๆก็เอา เอาแค่ ยี่สิบสองประมาณนี้มันก็จะรัดรูป แต่ถ้าแบบ แบบไม่เอารัดรูปก็เอาเอาเท่าเดิมลงไปเลย จนถึงถึงเอว นะคะจนถึงเอวแล้วก็ แต่มันก็จะเป็นกระบอกลงไปเลยไปถึงเอวแล้วค่อยมาบานออกก็เพิ่มเพิ่มห่วงลายแค่นั้นแหละไม่เป็นไม่มีอะไร ประมาณนั้น ถ้าจะเอาแบบรัดรูปก็ลดห่วงโซ่เข้ามาลดดอกเข้ามา แต่ถ้าจะเพิ่ม ให้มันกว้างออกให้มันบานออกไปเราก็เพิ่มห่วงโซ่ วิธีลดห่วงโซ่หรือเพิ่มห่วงโซ่ก็ ถ้าจะจะลดห่วงโซ่เข้ามาลดจำนวนดอกเข้ามา เพื่อนๆก็ เอ่อโซ่สามแล้วก็เว้นเว้นแค่ เว้นสี่หลักนะคะถ้าลดแต่ถ้าเพิ่มก็เว้น เว้นสามหลัก เว้นสองหลักลงหลักที่สาม อืมใช่ใช่ ถ้า ถ้าเพิ่มก็ เว้นสองหลักลงหลักที่สามถ้าลด ก็เว้นสามหลักลงหลักที่สี่ เอออย่างนี้แหละ พูดไปพูดมาก็สับสน ถักวนไปนะคะจนถึง จนถึงตรงที่เชื่อมรักแร้ หรือจะไปเลยนะ จะยาวไปเลยเนี่ย ไปเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยต่อใหม่ ถักไปค่ะเหลืออีกช่องหนึ่งก็ถึงที่เชื่อมต่อแล้ว พอเรามาถึงตรงที่เชื่อมต่อนะคะเราก็ลง ลงสองหลักในโซ่สองเหมือนเดิมแล้วก็มาลงในหลักเหมือนเดิมอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ไป ไปลงในในโซ่ที่เราทำไปอ่ะถักไปสิบสองโซ่ให้ได้สิบสองหลักนะคะ ถ้าเราใส่เท่าไหร่โซ่ก็เอาเท่านั้นหลักเลยให้พอดีจำนวนหลักให้เท่ากัน หนึ่งนับไปด้วย สอง สาม ยากๆหน่อย สี่ค่อยๆไปค่ะ ห้า อืมอืม อืมอืมอืม หก หกแล้วค่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เสร็จแล้วเรามาเราก็มาลงในตรงหลัก แทงลงไปในหลักเลย เพราะว่าแถวทึบมันก็ลงในหลักอยู่แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เออไม่ได้ดู อืม ประมาณนี้นะคะ สิบสองหลัก หนึ่งสองสามสี่ห้า ไหนอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองครบ ก็ได้ดอกหนึ่งนะคะ ถ้าเราทำห่วงเราก็ได้สามห่วง ตรงนี้ สามสี่สิบสอง อืม ได้สามห่วง ทีนี้เราก็ ไปต่อธรรมดาเลยค่ะ สองหลักลงใน ห่วงโซ่สองแล้วก็หนึ่งหลักลงใน หลัก สองหลักลงในห่วงโซ่ หนึ่งหลักลงในหลัก เลื่อนไปเลื่อนมาเดี๋ยวคนดูก็ ตาลายพอดี มันยังไม่ได้ที่ ถักไปนะคะ ถักวนไปค่ะถึงฝั่งรักแร้ฝั่งนี้ค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ไม่เพราะว่ากลัวคลิปมันยาวไป แต่มันจะลงไม่ได้ ถักวนไปนะคะมาถึงตรงนี้จะค่อยเจอกันใหม่ มาถึงตรงนี้ค่อยเจอกัน มาถึงฝั่งนี้ค่อยมาเจอกันนะคะ ถักยาวมา สองหลักลงในห่วงโซ่แล้วก็หนึ่งหลักลงในหลัก ยาวมาเลยค่ะ มาถึง จุดนัดหมายแล้วนะคะ เนี่ยที่เรานัดหมายไว้ว่ารักแร้ฝั่งนู้นถักวนมาให้ถึง ฝั่งรักแร้ฝั่งโน้นเนาะเราก็ถักวนมาแล้ว ทีนี้เราก็จะ มาถักตรงนี้ตรงที่เชื่อมรักแร้นี้ ให้เสร็จ ไม่รู้กล้องโอเคหรือเปล่า พอบัวถักมาจากฝั่งนี้แล้วนะคะ ฝั่งทางนี้ก็ยาวมา ฝั่งนี้ อ่าแล้วก็ยาวมาค่ะยาวมาถึงนี้ ถึงฝั่งนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาถักต่อสิบสองหลัก สิบสองหลักใต้วงแขนนะคะ ก็ถักในช่องนี้ให้เต็มก่อนให้พอก่อนครบก่อน สองหลักลงในห่วงเสร็จแล้วก็หนึ่งหลักลงในหลัก ครบ ทีนี้เราก็ ดูนะคะพลิกให้ดีนะคะ เห็นชัดไหม เราก็มาถักตรงนี้สิบสองหลัก ไม่ค่อยชัดเนาะ หนึ่ง ยากยากหน่อย ฝั่งนี้มันลัง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทำไมกล้องมันไม่ชัดเนาะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ห่วงโซ่สุดท้ายแล้วนะคะ โซ่ไม่ใช่ห่วง สิบสอง สิบสองครบแล้วเราก็มาลงในหลัก เหมือนเดิม สองหลักลงในห่วงโซ่สองแล้วก็หนึ่งหลักลงในหลัก สองหลักลงในห่วงโซ่สอง หนึ่งหลักลงในหลัก จะจบแถวแล้วนะคะ จบแถวแล้วก็มาเชื่อมต่อก็ แทงลงใน โซ่สามของหลักได้เลยค่ะนับขึ้นไปหนึ่งสองสาม แล้วก็เชื่อมต่อ จบ ทีนี้ก็ขึ้นโซ่สามไว้ เผื่อเราจะทำห่วง ลายถัดไปนะคะช่วงลายถัดไป ก็ ยี่สิบสี่ดอกลำตัวนะคะรอบตัวรอบอกยี่สิบสี่ดอก จะเตอๆหน่อย ถักไปถักมาก็มีความคิดว่า อืม ไม่เป็นไร ได้แล้วละแค่นี้ กำลังคิดว่าถ้าเอา เอาแค่สิบดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบดอกตรงนี้แล้วก็เพิ่ม รักแร้สี่ดอก จะกว้างไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลิกคิดเนาะ เลิกคิดนะคะ มันไม่ได้ค่ะ โอเคเราเชื่อมต่อรักแร้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นตัวเสื้อแล้วนะ ใส่ได้แล้วนะคะอย่างนี้นะคะ รอบตัวได้แล้ว ทีนี้เราก็ถักต่อเลยค่ะช่วงตัวเป็น ยี่สิบสี่ดอกลงไปเลย ยี่สิบสี่ดอกลงไปจนถึงสะโพกนะคะ แถวนี้ก็ได้ยี่สิบสี่ดอกยี่สิบสี่ดอกก็ คูณสาม ได้กี่ห่วงก็ ทำไปนะคะ อ่าเดี๋ยวจะวัดให้ดู จะได้อกเท่าไหร่ นับตั้งแต่คำนวณแต่ดอกไม่ได้คำนวณอกเท่าไหร่เลย ชึบ สิบหก อู้กว้างไปไหมเนี่ย กว้างไปไหมเนี่ย สิบห้าก็สามสิบ สิบหกเลยเลยนิดนึง สิบหกสิบเจ็ด สิบหกครึ่งก็สามสี่อ่าโอเคพอดี สามสี่ถึงสามหก นะคะ แต่เวลาใส่มันก็จะไปถึงสามแปดนู่นแหละเพราะว่ามัน มันยืดหยุ่น ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ใส่เอง นะคะใส่เองนะคะ ใส่เองค่ะใส่เอง ถักใส่เองค่ะ สามสี่ เดิมนะคะเดิมก็สามสี่กำลังดีเลย แต่พอใส่แล้วมันก็จะอยู่ ประมาณสามหกสามสี่ถึงสามหก อืมได้อยู่ค่ะ ตามนี้นะคะ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ อ่า อี พี นี้ อี พี ที่แปดใช่ไหม ใช่แล้ว อี พี ที่แปดนะคะ ไว้เจอกัน อี พี ที่เก้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เผื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของบัวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมจนจบนะคะ แต่ต้นจนจบ ขอบคุณมากๆ สบายดี สวัสดีค่ะ